ใครจะโชคดีเช่นดังตัวเราตั้งแต่ยังเยาว์ได้บวชสร้างบารมี
เป็นเทือกเขา เหล่ากอพระชินสี
ปลื้มปิติ ยินดีทุกวินาทีที่ผ่านไป เราคือผู้มีบุญผู้ได้โอกาส เป็นบัณฑิต นักปราชญ์ตั้งแต่เยาว์วัย
บวชเป็นสามเณรศึกษาธรรมวินัย
ยึดมั่นพระรัตนตรัย ไปสู่ทางนิพพาน
ควรจะทดแทนบุญคุณแม่ที่อุ้มท้องเรามา ไม่มีอะไรจะทดแทนบุญคุณท่านหมดสิ้น ตอนที่ผมมาบวช ผมคิดถึงแม่ทุกวัน เพราะว่าแม่มีพระคุณมาก แม่คือทุกสิ่งทุกอย่างของพวกเรา ผมสัญญาว่าผมจะเป็นเด็กดี
พ่อแม่ที่ทุ่มเทแรงกาย แรงใจในการดูแลผมแต่เล็ก ผมคิดว่าถ้าผมทดแทนพระคุณของท่านให้หมดได้ ผมจะทำให้ดีที่สุด เราควรทดแทนพระคุณท่านตั้งแต่วันนี้ และบวชทำบุญให้ท่าน ในการทำความดีเพื่อพ่อแม่ ที่มีพระคุณกับเรา เราจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี
ผมขอขอบคุณที่พ่อแม่นะครับ ที่ดูแลผมมาตั้งแต่เด็ก จนถึงทุกวันนี้ ผมรักแม่มากนะครับ แล้วก็พ่อนะครับ ผมอยากทำให้พ่อแม่ภูมิใจสักครั้งครับ ผมจะทำไม่ให้พ่อลำบากอีกต่อไปครับ ผมอยากจะกราบ ลาพ่อแม่บวช เป็นสามเณรทดแทนพระคุณ ต่อพ่อแม่นะครับ
ดวงตาแม่ เมื่อแลดูลูก เหมือนสายใย พันผูกดวงชีวิต ดวงตาใด ไม่เหมือนชนนี ทั้งปราณี ห่วงหา อาทร ถึงแม้ ไม่มีตะวัน มีเพียงแม่ฉัน ยิ้มอยู่เคียง
ที่พระอาจารย์ได้ให้ทุกคนได้เขียนเรียงความนะครับ ก็รู้สึกว่าประทับใจในสิ่งที่เขาคิดออกมานะครับ สิ่งที่เขาพูดออกมานั้น รู้สึกว่าเขาพูดจากใจจริงนะครับ ที่ เขาเห็นคุณพ่อคุณแม่ได้ดูแลเขา แม้กระทั่งความรักที่เพื่อนๆมีให้นะครับ ก็ยังไม่เท่ากับที่พ่อแม่มีให้กับตัวเขา
มาบอกว่าเขาจะบวชสามเณรก็รู้สึกว่าดีใจ แล้วก็ตื่นเต้นนั่งนับวันเลยว่าเมื่อไหร่ลูกจะได้บวชก็มาเห็นหน้าเขาแล้วรู้สึกปิติอิ่มเอมกับพิธีกรรมของทางนี้ด้วย มาไม่กี่วันเองนะ ดูเขาเปลี่ยนไปในทางที่ดี มีระเบียบวินัยในการนอนในการตื่น พอได้ทางธรรมเข้ามาขัดเกลาเนี่ยเขาก็จะได้มีความรู้สึกว่า เหมือนมีน้ำแข็งมาประคบจิตใจทำให้เขา เป็นคนที่ดีขึ้น แม่รู้สึกตื้นตันใจค่ะ ที่ว่าลูกได้มาบวช
เราคือความหวังของโลกใบนี้ที่จะช่วยชี้หนทางแห่งความชื่นบาน
ดังดาราพลายฉายแสงยามรัตติกาล
ความมืดมนอนธการก็พลันมาลายหายไป เราคือผู้มีบุญผู้ได้โอกาส เป็นบัณฑิต นักปราชญ์ตั้งแต่เยาว์วัย
บวชเป็นสามเณรศึกษาธรรมวินัย
ยึดมั่นพระรัตนตรัยไปสู่ทางนิพพาน เกิดมาจากไหนก็ไม่สำคัญ ให้มาเร็วพลันและบวชทันใด
เป็นสามเณ
วันนี้ปลื้มใจมากดีใจที่สาธุชนมาช่วยเยอะป้าบวชพระทุกเดือนบวชสามเณรทุกภาคฤดูร้อนและเราคิดว่าตรงนี้ช่วยเขาได้เยอะ คือถึงเราจะเล็ก แต่ใจเราใหญ่การบวชทำให้เด็กเป็นคนดีเด็กไม่ดื้อแล้วก็สอนง่าย เด็กรุ่นนี้เป็นหน่อเนื้อของพระพุทธศาสนาจริงๆ
ก็มีความปลื้มปิติยินดี ที่ ลูกชายได้ บวชในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สองปลาบปลื้มใจที่เขา มีความรู้สึกที่ อยากจะมาปฏิบัติธรรมเขาก็มีสมาธิมากขึ้น มีระเบียบเด็กได้ มีศีล ได้ปฏิบัติในศีลธรรมในบวรพระพุทธศาสนา
ยินดีนะครับที่อยากจะให้ลูกชายได้เรียนรู้ถึงธรรมะของสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็จะได้นำไปใช้ในการปฏิบัติในชีวิตจริงดีใจนะครับ ก็ภูมิใจในตัวเขามากนะครับ ที่เขาได้เดินทางในสายนี้นะครับ ตัดสินใจเดินในทิศทางที่ถูกที่ควรนะครับ อย่างน้อยๆ ก็ยังได้ มาทำกิจกรรมร่วมกับพระอาจารย์หรือพระพี่เลี้ยง และเดินตามรอยพระพุทธศาสนานะครับ จะได้จรรโลงพระพุทธศาสนาได้ยาวที่สุดนะครับ
จากไหนก็ไม่สำคัญ
ให้มา เร็วพลันและบวชทันใด เป็นสามเณร หน่อเนื้อเชื้อไข ขององค์พระจอมไตรก็ภาคภูมิใจไปนิรันดร
เป็นสามเณร
สามเณร
หน่อเนื้อเชื้อไข
หน่อเนื้อเชื้อไข
ขององค์พระจอมไตร
ก็ภาคภูมิใจไปนิรันดร เป็นสามเณร หน่อเนื้อเชื้อไข ขององค์พระจอมไตรก็ภาคภูมิใจไปนิรันดร